สวัสดีค่ะ นี่ค่ะหมูกรอบ หมู สามชั้น หมูกรอบพี่อ้อยทำไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาทานข้าวหมูกรอบกันนะคะ ขอราดน้ำหน่อยเนาะ เมื่อวานตอนทำหมูแดงใช่ไหมคะ ก็บอกว่า ทำหมูกรอบแล้วพอดีมันต้องเอาเข้าช่องฟิตไว้ก่อนนะคะแช่เขาจับตัวก่อนเนาะเราถึงจะได้นำมาหั่นแล้วก็ทอดได้นะคะ วันนี้ได้ทอดแล้ว หมูกรอบอร่อยอร่อย จริงเป็นทำเป็นหมูกรอบเจเนาะแต่พี่อ้อยเอามา ใส่ต้นหอมผักชีนะคะทานใส่ต้นหอม ก็เป็นมังสวิรัตินะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ จานเปื่อน มาทานด้วยกันค่ะ